ในเนี้ยซิมมีน้ำที่กินอยู่แล้ว คือช่วงเนี้ยติดน้ำเย็นไม่ใช่ช่วงนี้หรอกคือจริงๆแล้วซิมอะติดน้ำเย็นมาตลอดเลย ต้องการแก้วที่มันเก็บความเย็นได้นานๆ เพราะว่าเราแบบทำน้ำแข็งเราทำน้ำแข็งครั้งเดียวเราใช้ได้นานอันเนี้ยคืออยู่นานมากด้วยความที่แบบฝามันปิดแน่นมาก สนิทมากแน่นถึงขนาดที่เรามีน้ำอยู่ในแก้วอะแล้วน้ำมันไม่หกออกมา ทุกคนเห็นปะมันมีน้ำอยู่ข้างในแล้วน้ำมันไม่หกออกมา คือมันปิดแน่นอย่างนั้นเลย เขาเป็นแบรนด์ของ Cille เลิศนะ แล้วข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือฝาตรงเนี้ยสมมติว่าเราจะเปิดมากินหลอดตรงนี้ใช่ปะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเก็บไม่ได้ เขามีช่องให้เก็บแล้วช่องให้เก็บเนี่ยเป็นแม่เหล็กมันจะดูดเข้าไปแบบอย่างนี้ อย่างนี้มันเป็นแม่เหล็กดูดเราไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยวางแล้วก็เดี๋ยวจะหล่นจะอะไรต้องถือแบบนู้นนี่นะเราสามารถที่จะยกกินได้เลยโดยที่ฝาตรงนี้มันไม่รูดแล้วพอเราแบบกินเสร็จอย่างเงี้ยเราก็มาปิด เออเลิศเกินแล้วก็ปิดให้มันแน่นๆอย่างเงี้ยมันก็แน่นมากๆเลยทุกคน แล้วเปิดออกมาถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยเราสามารถใส่หลอดตรงนี้ได้เพื่อที่จะกินตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วซิมจะบอกว่าข้างในเนี่ยเขาเป็นข้างในเขาเป็นแบบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ นี่อย่างนี้ เออ อันนี้คือซิมกินน้ำอยู่จริงๆ <laughs> ตรงขอบตรงเนี้ยเขาก็มียางตรงรอบตรงนี้ด้วย มันทำให้แก้วมันปิดแน่นมาก อันนี้ที่ซิมถืออยู่เนี่ยจะเป็นสีชมพูนะ น่ารักมาก อันนี้สีนี้น่ารักมากเลยดู feel แบบบาร์บี้บาใจอะไรอย่างนี้ เออ ใครที่อยากมีแก้วสักใบดีๆสักใบนะ นี่เลยแล้วคือแบบไม่แรงด้วย ใครที่สนใจนะคะก็สามารถกดตะกร้าได้เลยสิบแปดตะกร้าไว้ให้แล้ว กดตะกร้าจากคลิปซิมนะคะ ได้ของแท้แน่นอนส่งตรงจากบริษัทเลยค่ะ